อ่ะถ่ายอันนั้นก่อนน้องเดียพี่นุ่นพี่นุ่นพี่นุ่นลูก เอาอันเนี้ยไป เอาเสื้อแม่แม่จะไปบังจะเดี๋ยวแม่ต้องเก็บภาพตอนหมูกินอาหารอะไรนิดนึง เอ๊ะ
ต้องไป
เอาได้ยัง เอ็นดูมันฮ้อนมันฮ้อนเขาเล่นน้ำ
มันก็มันบ้านหลายปีแล้วนะปีนี้เป็นปีแล้วนะ
แล้วหนูอ่ะคือพ่อแม่
อาหารมันนะครับมีของเล่นมันด้วย
มันเชื่องมากเลย วายก็ไอ้หลี
อยู่ไอ้พวกอะไร ทาง
เอ็นดูมัน เดี๋ยวสาธิตหน่อยก็ได้เนาะ
ได้อยู่
อยู่ที่ไหนก็ไอ้หลี
อยู่ไอ้พวกอะไร กับกลางไป
เหลือตัวน้อยกำลังอยู่ปีหนึ่ง
เกี่ยวไปแล้วเลย
คนใหญ่นี่จบแล้วค่ะ โอเคเฮ้เดี๋ยวเราก็ถ่ายวิธีการทำน้ำหมักเนี่ยลูกมันยอม แต่เห็นมันก็เอ็นดู เหมือนกันแต่ฮื้อในปริมาณที่น้อย ไม่ได้ฮื้อเต็ม 100% ยับเลยยับเลย <laughs> กลัวเหรอลูก มันไม่ทำอะไรหรอก
เมื่อก่อนนี้เคยเลี้ยงครับหมูธรรมดา
เป็นหมูธรรมดา
ใช่ครับ เลี้ยงแล้วก็มันมีกลิ่นครับมันมีกลิ่นทำให้ชาวบ้านมัน ยังไงอ่ะ
ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของกลิ่นเพราะว่าหมูนี่เวลา
ได้รับ ใช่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 ครับ มันจะเหม็นครับ
อึเนี่ยมันจะเหม็นมากเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ศึกษาใน YouTube
อ๋อศึกษาจาก YouTube เนาะ
ครับว่าเลี้ยงยังไง
ค่ะ
ไม่ทำให้มีกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยครับ ครับ
ก็เลยมาลงที่หมูหลุม
ใช่ครับลองดู มีหมูหลุมครับ
เวลาขี้มันอ่ะขี้มันแล้วเวลาวิ่งยุบมาเราก็เทออกเนี่ย
เลนมันสกปรก
เพราะว่าจะได้ดับกลิ่นมันอ่ะ แต่มาพ่อหมูกับมันเป็นเนี่ย
เออ ใช่ใช่ โอเคเลยพี่เดีย
ประมาณเกินครับ คอกหนาแล้วครึ่งถังก็ได้
อืม
ประมาณ
เออมัน ฮะ เกินไปไหมอ่ะความจริงมันต้องแบบสนุกเราจะเลิกกินหมูอ่ะไม่ใช่ <laughs> เอ็นดูมันละ ใช่ใช่ เดี๋ยวคือไอ้เปิ้ลสาธิตทำหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวติดไม้ให้ไอ้แล้วก็ อ๋อมันมีหลายสายพันธุ์เนาะอันนี้พันธุ์ เดี๋ยวคือไอ้เปิ้ลสาธิตทำหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวติ้นอันไอ้ที่เปิ้ลโทรไปหาหนูเปิ้ลบอกว่าปิดไอ้ของไอ้น้องกล้วยเหมือนเขาก็ไปฮอบซื้อจากเจ้าบ้านตุยจะก่อที่เอามาเลี้ยงหมูโอ้โหกลิ่นแบบเมาเลยอะ เลี้ยงแบบลูก ถ้าลูกคนน้อยจบจะได้พักผ่อง
กี่คนอะลูก
สองคนค่ะไอ้ลีคนนี้จบละเหลือตัวน้อยกับละ
เนรมิตจิรายุฟาร์มยินดีต้อนรับครับ